สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ham Only Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการเช็คดวงชะตาให้กับชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมปี 2566 นะคะว่าชาวมีนนะคะว่าดวงของชาวมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอแจ้งให้ชาวมีนทราบก่อนว่า เรานับราศีตามแบบไทยนะคะ เริ่มนับตั้งแต่ 15 มีนาถึง 12 เมษายนนะคะ ก็ ขอฝากไว้นะคะสำหรับคนที่เกิดตามตรงนี้นะคะ คนที่นับตามแบบตะวันตกก็ต้องขออภัยด้วย โอเคค่ะ เรานะคะเข้ามาดูพื้นดวงกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นขอตั้งจิตนะคะ เป็นตัวแทนให้กับชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีมีนขอโทษค่ะนะคะ ว่าชาวราศีมีน ดวงคุณในช่วงนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอให้ไพ่เปิดออกมาให้เราได้รับได้รู้นะคะ The Sun ขึ้นมาเลย ชาวมีนบางคน ชีวิตแจ่มใส ชีวิตดีดีชีวิตแบบกำลังรุ่งเรืองเฟื่องฟูเลยนะ ชาวมีน มันเกิดความสำเร็จมีชื่อเสียงเด่นโด่งดัง คือ ในเรื่องของการงานดีมาก มีความมั่นคงขึ้น The World ขึ้นมาเลยนะ แล้วก็เนี่ย มันมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินหาได้มากใช้มาก คือมันค่อนข้างแบบโอเคระดับหนึ่งนะ แต่ก็ต้องระวังการใช้เงินนิดนึงนะ ชาวมีน เนี่ยแล้วก็มีโอกาสเข้ามาด้วยเนี่ย หรือว่าก่อนหน้านี้มันมีโอกาสเข้ามา คุณก็อาจจะรู้สึกว่า คือระวังพลาดอะเห็นไหมเนี่ยไพ่นะถ้วยเต็มเลย คุณแบบนั่งกอดอกไม่สนใจแปลว่า คุณระวังพลาดนะคือมันมีโอกาสเข้ามาแล้วนะ Temperance นะ มันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าการงานบางคน ช่วงนี้ชีพจรลงเท้าทำงานไม่ติดที่นะ แปลว่างานของคุณมันค่อนข้างที่จะแบบว่า มีการแบบเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะเนี่ยสุขภาพอยากให้คุณระวังเกี่ยวกับโรคระบบปอดระบบหัวใจนะโรคภูมิแพ้ต่างๆ ระวังฝุ่นฝุ่นเฟินเฟินเนี่ยระวังดีๆเลยช่วงนี้นะ แล้วก็โอ้โห มีไพ่เงินขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เกี่ยวกับแบบได้เงินได้อะไรที่มันมั่นคงขึ้น บางคนอยากจะมีหลักทรัพย์ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไร มีโอกาสเป็นไปได้เลย หรือว่ามันมีโอกาสที่คุณจะมีหลักทรัพย์เพิ่มเติมได้อะเกี่ยวกับที่ดินได้ บางคนมีอะไรที่ได้เกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่อยู่อาศัยที่ดินได้นะ แล้วก็ช่วงนี้คุณก็ต้องระวังนะ ระวังนะ ระวังสุขภาพ คุณอาจจะนั่งนานๆหรืออะไรนานๆ สุขภาพหลังบ่าไหล่ แล้วก็ช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวกับการที่ อาจจะต้องแบบผ่าตัดศัลยกรรมได้ หรือว่าผ่าตัดเข้าแอดมิดได้ระวังให้ดี แล้วก็สภาวะจิตใจช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า คือ ในตอนเนี้ย คุณต้องระวังให้ดีระวังคนนะ จะมาแบบ แทงข้างหลังคุณ แต่คุณนะอยู่ให้สบายก็สบายนะ The Empress ขึ้นมา คุณได้ไพ่ดีเยอะมากเลยไพ่ดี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 ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นไพ่ดาบขึ้นมาแบบเนี้ยถือว่าเป็นอุปสรรคเล็กน้อยให้กับคุณ คืออุปสรรคของคุณอะคุณต้องดูแลสุขภาพให้ดี สุขภาพคุณมีเกณฑ์ถึงขั้นเข้า admit ได้ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้ว่าคุณเป็นภูมิแพ้ คุณจะรู้ตัวเองดีที่สุดว่า วิธีหลีกเลี่ยงหรือป้องกันภูมิแพ้ให้มันเกิดขึ้น มีวิธีมากมาย แต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีภาวะเกี่ยวกับโรคหัวใจโรคอะไรคุณก็ระวังหัวใจคุณกำเริบเสิร์ฟขึ้นมาได้ มันมีเกณฑ์ admit ได้นะ ก็คือว่าอยากให้คุณรู้ไว้ว่าชีวิตกำลังดีขึ้นนะกำลังมีตารางดวงหมุนเปลี่ยนโอ้โหชีวิตคุณนี่พลิกเลยอะหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่คุณต้องหยิบยื่น หยิบกับโอกาสสักโอกาสหนึ่งให้กับคุณ ไม่ว่าจะโอกาสนั้นจะเป็นอะไรขอให้คุณเลือกและทำมัน Temperance นั้นคุณต้องระวังระวังความที่แบบว่า ระวังความขัดแย้งกับบุคคลนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันจะมีการที่แบบว่า คุณพูดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบคุณอาจจะรู้สึกแบบ ฟังแล้วมันแบบไม่ค่อยโอเคได้ เพราะว่าคุณรู้สึกแบบมันมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทัศนคติไม่ตรงกันเนาะ The World ความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วนะ โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปดูการงานเพิ่มเติมเพราะมันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่แฟร์กับเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆ คุณยังรู้สึกยังไม่แฟร์เนาะและคุณรู้สึกจุกจิกใจเล็กน้อยเนี่ยคุณรู้สึกจุกจิกใจ คุณรู้สึกมีความใจร้อน ปัญหาของคุณคืออารมณ์อีกเรื่องหนึ่งเลย อารมณ์ความใจร้อนต้องระวัง แล้วก็อารมณ์ความแบบว่าเรื่องมากของคุณอาจจะไปทำกระทบกับในเรื่องของการงานได้ หรือการขัดแย้งได้คุณต้องระวัง คือช่วงนี้คุณแบบมีอะไรคุณต้องรีบคว้ารีบรับไว้เลยนะชาวมีน โอเคค่ะเดือนพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวขอเปิดดวงชะตาให้กับชาวมีนนิดนึง ชาวมีนเดือนพฤษภาคม การงานจะเป็นยังไง เพราะว่า The Sun ขึ้นมาก็ดีอะไรก็ดีหมดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันการงานเป็นไง การงานอยากเตือนอะไรคุณบ้าง มาดูกัน โอ้การงานดึงไม้ขึ้นมาเลยเห็นไหมดีมากระวังเนี่ยระวังอย่างเดียวเลย ระวังความใจร้อนความรวดเร็วของตัวคุณเนี่ยระวังเกิดการทะเลาะ การขัดแย้ง พูดอะไรไปคนไม่เข้าพูดแล้วคนไม่ฟังพูดแล้วไม่เข้าหูช่วงเนี้ยคีปตัวนิ่งๆเข้าไว้พยายามไม่ต้องพูดสุงสิงกับใครเพราะฉะนั้นในช่วงพฤษภาคมเป็นช่วงที่ยากลำบากสำหรับชาวมีนอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคำพูดพูดอะไรไปคนก็อาจจะไม่ชอบมันตรงเกิน แต่ว่าชาวมีน คุณก็ต้องระวังมีปัญหากับผู้ชายในช่วงเนี้ยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายคุณต้องระวังเลยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าคุณหรือคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณคุณต้องระวังเพราะว่ามันมีความรู้สึกที่คุณอาจจะต้องระวังเนี่ยระวังคนคนหนึ่งเนาะที่แบบว่ามา ก็เกี่ยวข้องกับดวงของคุณในเรื่องของงานแล้วก็งานของคุณนะคุณก็จะรู้สึกว่าในช่วงเนี้ย มันก็ถือว่า ไปได้แบบเรื่อยๆเลยโอเคเลยขอให้ใจเย็นๆแค่นั้นเองถ้าคุณใจร้อนมีโอกาสที่จะจบได้แล้วก็ขอให้คุณรอบคอบกับเรื่องงานใส่ใจรายละเอียดกับเรื่องงานให้มากๆอย่าบกพร่องเพราะว่า The Sun มาแล้วเดือนพฤษภาคมขอให้คุณรู้ไว้ว่าถ้า The Sun มาแล้วแล้วคุณยังแบบไม่คงความเป๊ะความมาตรฐานของคุณนะไอสิ่งที่คุณตั้งใจไว้มันอาจจะล้มได้เพราะเนี่ย บอกเลยคุณมีความตั้งใจอะไรบางอย่างในเรื่องของงานที่คุณอยากจะทำ รอเลยมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นจริงๆหรือการเริ่มต้นที่คุณอยากจะเริ่มต้นอ่ะมันมีโอกาสได้เริ่มแล้วมันจะดีขึ้นแล้วมันจะแบบ love อะคุณจะชอบมัน โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูการเงินกันบ้างการเงินจะเป็นอย่างไรนะชาวมีนไพ่อยากจะบอกอะไรการเงินชาวมีน การเงินการเงิน การเงินดีมาก การเงินเริ่มมั่นคงขึ้น เริ่มลงตัวขึ้นเริ่มอะไรดีขึ้นโอเค10เหรียญขึ้นมาการเงินการใช้จ่ายคล่องตัวการเงินคล่องตัวขึ้นแบบเห็นได้ชัดแต่ว่าอุปสรรคอะน่ะมันก็คงจะเป็นไม่พ้นเรื่องการใช้จ่ายนั่นแหละเนาะคือมันอาจจะมีเรื่องที่ความจำเป็นในการใช้จ่ายขอให้คุณจัดการการเงินดีๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าในช่วงเนี้ยมันมีเรื่องของการที่คุณอาจจะไปทำบุญทำอะไรก็คือดีแต่ขอให้ทำแบบรู้ลิมิตรู้อะไรตัวเองเพราะช่วงเนี้ยการทำบุญน่ะมันดีกับการเงินคุณมากๆหรือบางคนเพิ่งทำบุญไปแล้วรู้สึกว่าอุ๊ย ฉันเพิ่งทำบุญไป ขอให้รู้ไว้ว่า กุศลผลบุญตรงนี้ คนสิ่งที่คุณทำไปอ่ะเขาได้รับได้รู้แล้วนะแล้วก็เขาจะมาช่วยส่งผลการเงินให้กับคุณให้มันดีขึ้นในช่วงนี้ทำบุญอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการเงินดีทั้งหมดนะแล้วการเงินคุณมันจะดีแบบดีมากๆแต่ถามว่าอุปสรรคมันมีนิดเดียวเล็กน้อยมันจะผ่านไปได้แปลว่าถ้าคุณ ก้าวผ่านอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปเช่นมันอาจจะต้องมีรายจ่ายบางอย่างที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ขอให้คุณอ่ะก็คือแบบ คือวางแผนให้มันดีๆ เนาะคือแบบว่าแบ่งใช้แบ่งเก็บให้มันดีๆมันอาจจะการเงินคุณอ่ะมันมีเกณฑ์ที่มันจะดีขึ้นมากๆพยายามมีเงิน save ไว้ save เงินตัวเองไว้ ให้ดีเพราะว่าตรงเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการเสริมดวงให้กับคุณมีความมั่นคงขึ้นให้กับแบบดูดให้มันได้มากขึ้นแต่ถ้าคุณแบบว่ามันมีทั้งสองอย่างบางคนอะโชคดีในเรื่องของการงานที่แบบว่าบางทีการเงินที่ ไปแบบเกี่ยวข้องกับธนาคารบางคนแบบเพิ่งไปแบบ ไปทำเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับธนาคารมามีเกณฑ์ได้รับการตอบรับ นะคะ คือต้องบอกว่ามันแล้วแต่บางคนอาจจะได้เกี่ยวกับ เงินส่วนแบ่งเงินมรดกเงินที่ดินเงินจากการขายที่ดินอะไรเป็นไปได้หมดเลยนะบางคนเป็นในหน้าขายที่ดินโคตรดีเลยบอกเลยในเดือนพฤษภาคมนี้การเงินแบบหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่อนข้างโอเคเลยนะ สำหรับการเงินบางคนนะที่แบบว่าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแบบ การเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ค่อนข้างดีนะคะประมาณนี้ ทำธุรกิจส่วนตัวก็ดีชาวมีนทำกำลังขึ้นเลยเนาะโอเคมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือดีมากมีนายทุนมีอะไรเข้ามามีคนแบบ support ดีมากๆประมาณนี้การเงินเดี๋ยวไปดูสุขภาพหน่อยดูคร่าวๆเมื่อกี้เห็นเหมือนจะมีภูมิแพ้เกี่ยวกับโรคหัวใจโรคปอดโรคอะไรดูหน่อยกันหน่อยเนาะเหมือนแบบ ช่วงดวงดีๆมันจะมีมารอะไรผจญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนี่แหละเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน บางคนอยู่ในที่ชื้นที่เย็นก็ได้นะต้องระวัง สุขภาพใบแรกดีช่องทองเห็นไหมมาอีกแล้วไพ่ตรงมากนะ เดือนนี้เตือนเลยเรื่องเดียว สุขภาพเกี่ยวกับระบบปอดระบบหัวใจระบบที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจ เกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เป็นภูมิแพ้หวัดน้ำมูกคือเป็นได้หมดเลยไอเอยก็เป็นได้นะอีกเรื่องหนึ่ง กินอาหารกินอะไรให้ระวังหน่อยนะคะชาวมีนระวังอาหารระบบลำไส้ระบบขับถ่ายให้ดีอาจจะเกิดแบบว่าอุบัติเหตุได้หรือว่าท้องเสีย หรือว่าบางคนอาจจะแบบเอฟเฟกต์ก็คือเป็นกระเพาะลำไส้เป็นโรคกระเพาะกินอาหารไม่ตรงเวลาหรือบางคนแบบหนักๆเลยเข้าโรงพยาบาลคืออาหารเป็นพิษ คือเป็นได้ขนาดนั้นเลยนะช่วงนี้ใครแบบให้กินอะไรก็ต้องดูดีๆนะคะโอเคสุขภาพประมาณนี้ เตือนแค่ระบบท้องไส้กับระบบปอด ต่อไป ขอเปิดไพ่ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำและอยากจะเตือนชาวมีนมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ขอ5ใบค่ะ อย่าไว้ใจใครนะคะช่วงนี้ชาวมีน คุณระวังนะคุณมีเรื่องสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบุคคลแหละคิดว่าแล้วช่วงนี้มันอาจจะมีใครที่ทำอะไรลับหลังคุณไปดีขึ้นมาอีกแล้วตารางดวงความโชคดีโชคลาภแนะนำให้ไปเล่นลอตเตอรี่นะ The Sun ขึ้นมาอีกแล้วบางคนจะได้โชคลาภโชคใหญ่หรือเปล่าเนี่ยถูกหวยอะไรใหญ่ๆหรือเปล่าเนี่ยมันเกิดจากผลบุญผลอะไรที่คุณทำมานะ มันเหมือนแบบมันกำลังจะดีขึ้นแล้วก็ช่วงนี้อยากให้ ทำงานแล้วก็ แบบช่วงนี้อยากให้มีความรอบคอบของงานหน่อยคุณอาจจะแบบ คือเรียกไงอะไฟแรงไปหน่อยทำอะไรรวดเร็วเร็วๆคืออาจจะทำให้บางทีตกหล่นและทำให้งานไม่เรียบร้อยแปลว่า The Sun ขึ้นมาแล้วขอเรื่องเดียวเลยขอให้งานมันดีแล้วเด่นแล้วแบบโอเคอะเนาะเพราะว่าเหมือนแบบงานของคุณมันเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางด้วยนะบางคนน่ะคือทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางการอะไรก็ต้องแบบมีความละเอียดรอบคอบนิดนึงเพราะว่ามันต้องงานต้องใช้ความเร็วก็จริงแต่แบบมันอาจจะต้องแบบ ละเอียดด้วยรอบคอบด้วยนะอ่ะก็ถือว่า The Sun ขึ้นมาเป็นตัวการันตีแล้วว่าชีวิตคุณเนี่ยมันกำลังมีอะไรที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแน่นอนนะขอให้คุณน่ะอย่าแบบ อย่าโลกสวยอย่าหลงร่าเริงใจอย่าแบบคือเป็นอย่าแบบอย่าหลงกับมันมากมายอ่ะมันมีโอกาสที่จะแบบแย่ได้เหมือนกันนะขอให้คุณต้องระมัดระวังตัวเองไว้ให้ดีเพราะว่า เชื่อเลยถ้าช่วงไหนคุณดวงดีช่วงนั้นจะมีมารมาผจญคุณ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าไม่เรื่องไหนก็เรื่องนึงไม่ผจญกับเรื่องสุขภาพก็มาจนกับเรื่องงานเพราะว่าเนี่ยมันมีการเบื่องานเกิดขึ้นเพราะว่ามันเกิดอะไรจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณสงสัยเนี่ยแหละนะฝากไว้ประมาณนี้พูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าไพ่อยากจะบอกแค่นี้สำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่าดวงส่วนตัวตัวเองจะเป็นยังไงนะคะเช็คได้ทุก3เดือนนะคะไปดูดวงแบบเปิดไพ่อนาคต3เดือนนะคะตอนนี้นะคะสำหรับ ลูกค้าที่มาจาก TikTok นะคะก็จะ ดูจากลูกค้าที่ จะได้ให้โปรโมชั่นนะคะเป็นชั่วโมงแถมชั่วโมงนะคะก็คือปกติแฮมจะรับคิวละ1ชั่วโมงก็เท่ากับว่าคุณจะได้แถมคิวไปอีก1ชั่วโมงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแบบรอ3เดือนไม่ไหวคุณสามารถแบบว่ามาให้สิทธิ์คนอื่นก่อนได้หรือว่าคุณมีเรื่องที่ตัดสินใจในภายใน3เดือนนะพอดีคุณก็สามารถมาดูก่อนได้คือคุณสามารถแบบให้คนอื่นดูได้ฟรีๆเลยมันอาจจะแบบว่า เป็นสิ่งที่แบบคุณอยากจะแบบเป็นบุญก็ได้ ที่คุณอยากจะแนะนำหรือส่งต่ออะไรกับดีๆให้กับเขานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย 249 นะคะ ค่าครูนะคะ ชั่วโมงแถมชั่วโมงนะคะ พอหมดโปรนี้ไปก็จะเป็นชั่วโมงละ 249 บาทนะคะ ก็ไม่ได้แพงเนาะก็คือดูได้ 1 ชั่วโมง ดูได้ไม่จำกัดคำถามนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในดวงรายเดือนเดือนหน้านะคะ แล้วก็ฝากคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูดวงรายสัปดาห์นะคะ หรือว่าดู pick a card นะคะ ก็จะมีเข้ามาให้คุณได้ดูเรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ